สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกเบญจมาศมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ28เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันนะคะแล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาว9เซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ จับตรงรอยพับค่ะเส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะจับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ลงไปค่ะ เส้นต่อมานะคะจับตรงรอยพับค่ะ เอาเส้นที่3นะคะ เอาปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนเอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายนะคะจับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ เรากางออกนะคะรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวานะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ เส้นที่แม่เหมียวจะทำเส้นต่อมาพอเราพลิกกลับมาแล้ว เส้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดขึ้นมาค่ะสอดลงมานะคะ เส้นที่อยู่จากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายค่ะสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวาดึงออกไปค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสีขาวนะคะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นนี้นะคะ เราก็พับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงใต้ล่างกลีบดอกสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราชี้มาทางขวา เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ กลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่จะทำเส้นต่อมาคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น เอาใหม่นะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ เราสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้าย พับขึ้นมาด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ